สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับมันแกวรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้พาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับรถเก๋งนะครับที่มีขนาดใหญ่นะ เรียบหรูดูแพงนะครับ อยากรู้แล้วว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับมันแกวรถยนต์มือสองด้วยนะครับ มาวันนี้พามาดูกับ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี Extremo คันนี้บอกได้เลยว่าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งมาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะ วันนี้เอามาให้กับลูกค้าได้รีวิวดูกันนะครับ สีขาวมุกแบบนี้นะบอกได้เลยว่าด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับ กระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสี ดำเมทัลลิกแบบนี้เลยนะครับ นี่ให้ดูทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาดูนิดหนึ่งนะ เป็นโครเมียมนะครับ เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยนะครับ สีดำเงาสวยนะครับนี่เลยมาสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ มาพร้อมกับ multi อ่าตัวนี้ไม่ใช่ multi นะ ตัวนี้เป็นอ่าไฟลูกแก้วนะครับ สีขาวนะฮะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ เป็นหลอดโคมใหญ่อย่างนี้เลย บอกเลยว่าตัวไฟเนี่ยยังไม่มีเหลืองเลยนะครับ เดิมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะมาอยู่ด้านนี้แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นไฟสปอตไลท์ด้านล่างนะครับ บอกเลยว่าคันนี้เดิมๆสวยๆนะ มาเริ่มดูกันด้านซ้ายกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ดูได้เลยนะครับ ชุดสเกิร์ต Extremo นะ บอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมชุดสเกิร์ต Extremo นะครับ ด้านซ้ายนะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเลยนะครับ ดูจากเส้นสายนะฮะไม่มีเบี้ยวบูดนะครับ บอกได้เลยไม่มีเบี้ยวบูดแน่นอนนะครับ ยังมาพร้อมกับโลโก้ Toyota วี วี ที ไอ แบบนี้เลยนะครับ สีโครเมียมแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ มาพร้อมกับ ล้อแม็กนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สีดำตัดเงานะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสาม นะ ซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โช้คเดิม ซุ้มล้อเดิมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมาใหม่นะครับ มาต่อกันนะครับ กระจกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มีไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะประตูนะครับดูได้เลยนะครับ ประตูก็จะเป็นสีขาวมุกนะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่มีการเก็บสีแน่นอนนะครับ เพราะสีขาวมุกเนี่ยเก็บยากนะครับ เก็บแล้วเก็บไม่เหมือนแน่นอนนะครับ เส้นสายของประตูดูได้เลยนะครับ นี่ฮะเส้นสายของประตูดูได้เลยนะครับ ว่าไม่มีการชนแน่นอนนะครับ ด้านล่างสเกิร์ตนะ เดี๋ยวผมลองเขย่านิดนิดนึงนะโอ้โหบอกเลยว่าอยู่แน่นนะครับ แน่นอนนะครับมาเดี๋ยวให้ดูซอกประตูกันก่อนนะครับ ซอกประตู ด้านซ้ายนะครับอ่ะดูได้เลยนะครับ นี่ฮะซอกประตูเดิมๆนะครับน็อตเดิมไม่เคยขันเลยนะครับ ให้ตากล้องแผ่นไปช้าๆนิดหนึ่งนะอ่านี่ดูได้เลยครับ ไม่เคยขันนะครับ นี่ซอกประตูเดิมๆนะครับอ่ะดูด้านบนสักนิดนึงนะฮะไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สดๆใหม่ๆและอ่าแผ่นเพจหรือว่าสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับ ดูได้เลยนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ อยู่ครบนะครับ ส่วนประตูด้านหลังไม่มีรอยถอดนะ ดูได้เลย ไม่มีรอยถอดแน่นอนนะครับอ่ะไปกันต่อนะครับ นี่นะให้ดูเลยรถยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเยอะนะครับด้านหลังนะครับสเกิร์ตเนี่ยอยู่ครบนะครับไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะครับด้านท้ายจะได้เป็นสปอยเลอร์ตูดเป็ดแบบนี้เลยนะครับสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถนะโลโก้อะไรอยู่ครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Camry นะครับ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบนะครับด้านล่างนี่ผมบอกเลยรุ่นพิเศษนี่นี่ฮะ Extremo นี่แบบนี้เลยนะครับจะต้องมีโลโก้แบบนี้นะครับมาพร้อมสเกิร์ตนะครับแล้วก็ด้านหลังยังได้เซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ เซ็นเซอร์หลังสี่จุดและยังมี กล้องมองหลังด้วยนะครับ อยู่ด้านนี้เลยนะครับส่วนไฟ นะครับไฟเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะว่าช่องสัมภาระด้านหลังของ Camry เนี่ยใหญ่แค่ไหนนะครับนี่ เป็นแบบกดไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ครับดูได้เลย นะครับช่องสัมภาระด้านหลังนะโหยังใหม่ๆเอี่ยมๆเลยแบบนี้เลยนะครับนี่ดูได้เลยนะฮะนี่ครับใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูช่องของกันสักนิดหนึ่งนะว่า อุปกรณ์เนี่ยอยู่ครบไหมนะครับ นี่ครับ ล้อสำรองนะครับก็ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะครับเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้ครบครบเลยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ครบนะนี่แม่แรงอยู่ครบด้วยนะครับอ่ะ นะฮะไปกันต่อนะครับ บอกเลยว่าเดิมๆนะครับอยู่ครบนะฮะ นี่ครับมาฟังปิดเสียงปิดท้ายกันสักนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับนี่เป็นไงฮะเสียงปิดท้ายบอกได้เลยว่าเดิมไม่มีชนแน่นอนนะครับมาต่อกันด้านขวานะครับด้านขวานี่เราดูได้เลยนะครับว่า รูปอ่ารูปทรงของรถเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องถอยสักนิดหนึ่งให้ดูเป็นรูปรวมแล้วกันนะให้ดูเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเส้นสายทุกเส้นอยู่ครบแน่นอนนะครับนี่เป็นไงฮะให้ดูได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะดูได้เลยเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ามาเลยนะครับมาด้านในนะครับบอกได้เลยว่าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาต ปรับเบาะสักนิดหนึ่งนะฮะอ่า เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ลูกค้าดูด้วยสักนิดหนึ่งนะฮะ โอ้โหนะฮะสตาร์ทรถทีเดียวติดขออนุญาตลองแอร์ให้ลูกค้าดูเลยแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวลองแอร์ให้ลูกค้าสักนิดหนึ่งนะโอ้โหบอกเลยว่า แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้ เรือนไมล์นะครับนี่ให้ดูเลยไม่โกหกแน่นอนนะครับหนึ่งแสนสี่พันโลนะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยๆแบบนี้นะ รถสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับพวงมาลัยนะครับก็ยังไม่เงาเลยนะครับตัดด้วย Kevlar สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่ลายไม้นะตอนแรกนึกว่าลายไม้นะครับแต่ว่าเป็นลาย Kevlar นะดูดีๆแล้วเป็นลาย Kevlar นะครับมาพร้อมกับ ระบบ multifunction ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับด้านขวาจะเป็นรับสายหรือว่าเลือกปุ่มเมนูนะครับและที่สำคัญคันนี้นะยังมี Cruise Control ล็อกความเร็วอยู่ด้านนี้ด้วยนะครับและยังมีเกียร์ Tiptronic สามารถปรับมือได้นะครับแบบนี้เลย นะฮะ โอ้โหเนี่ยสวยๆนะครับระบบอะไรเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ดูได้เลยนะอยู่ครบหมดเลยนะครับคอนโซลเนี่ยเป็นคอนโซลสีดำเบจนะครับตัดด้ายแดงแบบนี้เลยนะครับเดิมๆสวยยังไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับ มาส่วนของหน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ เจ บี แอล นะครับเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับยังอยู่ครบแอร์นะครับแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับบอกได้เลยว่าแยกความเย็นเนี่ยซ้ายขวาได้ด้วยนะครับนี่นะฮะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่นะเป็น Kevlar ลายสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเนี่ยบอกได้เลยว่ายังอยู่สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะมันยังมีรอยพับนิดนึงอาจจะมีรอยยับรอยอะไรนิดนึงนะครับเพราะว่ารถคันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับมาต่อกันที่แผงประตูด้านขวานี่ผมบอกเลยว่าใครที่หา Extremo อยู่นะบอกเลยว่านี่ครับ Memory Car Seat คันนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับใครที่หาตัวนี้อยู่นะบอกเลยว่าถ้าไม่รีบ ไม่รีบไม่ได้แน่นอนนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะแล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะนี่เขาบอกว่า All Auto แสดงว่าสี่บานนี้ฝั่งคนขับเป็นออโต้หมดเลยนี่เป็นไงฮะบอกกันเลยนะครับสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะมาเดี๋ยวพามาดู เบาะหลังกันด้วยสักนิดนึงนะครับให้ดูเบาะหลังด้วยนะครับรถคันนี้นะบอกเลยว่าเบาะหลังเนี่ย นะฮะ บอกได้เลยว่าไม่ค่อยแทบไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรเลยนะครับมีรอยยับรอยนั่งนิดเดียวนะครับไม่เยอะนะครับและด้านหลังเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงนะเรามีแอร์ออกด้านหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับนี่เป็นไงฮะ สวยๆพร้อมๆแบบนี้นะครับรถเรียบหรูนะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นอาชีพที่เป็นพนักงานบริษัทผมบอกเลยว่าอาชีพอะไรก็ออกได้นะครับขอให้มีที่มาของเงินเท่านั้นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยนะครับ อ่าเป็นไงฮะห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ จี นะครับเป็นดูโอแล้วเรียบร้อยนะให้ดูเลยว่าเดิมๆเนี่ยห้องเครื่องเดิมๆเพิ่งมาเนี่ยนะครับบอกเลยว่ารถเดิมๆนะไม่มีชนแน่นอนนะครับเรายังไม่มีการล้างห้องเครื่องอะไรเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ยได้เป็นโช้คด้วยนะครับโช้คยังไม่มีรอยรั่วซึมนะอันนี้ยังไม่ผ่านการเก็บรายละเอียดเลยนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับน็อตนะครับฝากระโปรงยังไม่มีรอยขันเลยนะครับดูได้เลยนี่แบบนี้เลยนะครับไล่ขึ้นมาเลยนะฮะสีเดิมนะครับเป็นสีขาวมุกนะฝากระโปรงอยู่ครบอ่าพวกสติกเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบเม็ดอาร์คเดิมนะครับจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะสวยๆนะเดี๋ยวดูด้านขวาสักนิดนึงนะฮะด้านขวาก็อยู่ครบนะครับอ่าอยู่ครบทุกอย่างนะฮะน็อตยังไม่มีรอยถอดเลยนะครับนี่และที่สำคัญนะครับ Camry คันนี้นะยังได้ ค้ำโช้คหน้า Performance นะครับ แบบนี้เลย นี่นะได้ค้ำโช้คเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าการเกาะถนนทรงตัวเนี่ยอยู่ครบแน่นอนดีแน่นอนนะครับ ด้านหน้าก็พวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ อยู่ที่เดิมไม่มีรอยแกะเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับ เดิมๆเดี๋ยวขอฟังเสียงนิดนึงอ่าเดิมๆไม่มีสั่นนะครับ นี่ยังไงฮะเดิมๆไม่มีสั่นแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวมาสรุปราคากับลูกค้าฟังสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ บอกเลยนะครับว่า Toyota Camry XETREMO สองจุด ศูนย์ จี คันนี้นะ เสนอราคาเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มเอาไปเลยนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่ง เจ็ด ปีรับยาวๆไปเลย สองจุดเก้าเก้า นะครับ เป็นไงฮะ เครดิตดีแบบนี้นะครับ โปรโมชั่นดีแบบนี้ยังไม่พอของของแถมรับไปเลยนะครับ ขัดเคลือบสีแบบเซรามิกรอบคันฟรีไปเลย สปาเบาะภายใน สปาภายในนะครับ ฟรีไปเลย สองตัวนี้ราคา แปดพัน กว่าบาทเซมแกวแถมให้เลยนะครับ และยังมี warranty นะครับ W Smart ช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปีทั่วประเทศไทยนะครับ เป็นประมาณ ห้าพัน บาท เซมแกวแถมให้ฟรีไปเลยนะครับ และยังไม่พอนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ เป็นเดือนของวันแม่ด้วยนะครับ เซมแกวแถมพิเศษนะ ปกติให้น้ำมันเพียง หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่วันนี้ถ้าใครจองภายในเดือนสิงหานะ เซมแกวให้ส่วนตัวเลยอีก ห้าร้อย บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแถมไปเลยน้ำมันวันรับรถนะครับ นี่ครับโปรโมชั่นของแถมดีๆแบบนี้นะ ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับ หรือจะติดตามรูปเต็มคลิปเต็มได้ที่ Facebook YouTube TikTok นะครับ มันแกวรถยนต์มือสองนะครับ ไปไงฮะ รถสวยๆดีๆแบบนี้นะบอกเลยนะครับ ถ้าไม่รีบถ้าช้านะ อดแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีคนรอรุ่น Extremo เยอะมากนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของเซมันแกวแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง Facebook ให้กับมันแกวด้วยนะครับ และมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อยากจะฝากกับลูกค้าไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเจ็บแล้วจำคือคนนะครับ ออกรถดีๆต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ